ดีครับเจอกันอีกแล้วช่องไม่รู้จะทำอะไรเมื่อวานก็ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ถ่ายทำไม อ้าวนี่เดี๋ยวมาดูนี่เหล็กงัดยางเว้ยวันนี้ความรู้เกี่ยวกับเหล็กงัดยาง ใส่ช่างพี่น้องใส่ช่างมือใหม่นี่เดี๋ยวมาดูนี่เลย ลนทำไมเนี่ยพี่
ไม่แดง
ลนให้แดง นี่เดี๋ยวมาดูเลยใส่ งัดยางเปลี่ยนยางปะยางนี่ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู ซื้อมาจริงๆอ่ะใช้ได้เลยป่ะพี่
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้แต่ มันจะมีปัญหาบางทีไปจิกยางในรั่วยางในแตกอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนี่เลย เราต้องเคาะก่อน นี่ นี่ตีก่อนตีจัดทรงมันก่อน
แข็งแล้ววะ
ลนใหม่ หลังจากที่เราโมแล้วเนี่ยเวลาเรางัดเนี่ย มันจะไม่จิกยางในขอบก็จะไม่เป็นรอยยางในก็จะไม่แตกด้วย อันไหนมืออาชีพรู้แล้วไม่เป็นไรนะอันนี้สำหรับมือใหม่เลยบอกเลยช่างมือใหม่ช่างมือใหม่นี่เราซื้อเหล็กงัดยางมาทำให้ดูกันสดๆเลย เดี๋ยวดูสิ ไอ้นี่เปล่าเอาไปทำตามกันได้นะไอ้นี่ได้นะไม่ห่วงเอารูปทรงให้เหมือนเลย นี่มาแล้วทรงมาแล้ว แจ๋วเลย
เบื้องหลังนี่แอนหน่อย
นี่
ปลายนิดนึง
ทรงประมาณไหนพี่นี่ทรงประมาณนี้อะ
ตอนนี้ได้ละ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็เจียขัดแต่งเงา
แล้วเจียมหน่อย
นี่ เดี๋ยวเจียเดี๋ยวดูเจียเดี๋ยวดูเจีย
บัตรโท
อ้าวปากไม่ติดติดป่ะ
ไม่ติด ถ้าติดไฟต้องขึ้นอย่างนี้
อ้าว อ้าวติดป่ะพี่ น่าจะได้แล้ว นี่ ได้แล้วพี่ ยังแจ๋วเลย นี่ เสร็จแล้วเห็นไหมอันนี้เดิมๆงัดไปมีโอกาสจิก ยางในอะไรนี้ได้อันนี้โมแล้ว นะปุ๊บมันจะเข้าขอบล้อไม่โดนยางป้องกันงัดแล้วอะไรนะพี่ยางรั่วยางแตกใช่ไหมเหล็กงัดยางไปจิกยาง
อืมจิกยังใน
นี่ครับใครดูแล้วมีสาระมีความรู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนี่ฝากไอ้นี่หน่อยนี่ตอนนี้เราอยู่กับร้านช่างหนูคลาสสิกนะนี่ ผลงาน custom มากมายนี่อะไรไอ้นี่อะไรพี่ present หน่อย
อันนี้กันศาสตร์สแตนเลส
กันศาสตร์สแตนเลสรถอะไรเนี่ยพี่
รถตู้
รถตู้
เออแวน
แวนนี่ใครสนใจทักมาได้เลยเดี๋ยวจะทิ้ง หน้าโปรไฟล์ของพี่เขาไว้ให้สนใจทักมาเพราะ มีหลายคนแล้วคอมเมนต์เข้ามาใครอยากรู้ที่ยงที่อยู่คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวแนะนำให้สายเลโทสายเลโทต้องมีพวกคิ้วสแตนเลสลิ้นหน้าแก๊ปโป่ง อะไรอีกนะพี่โอ้สารพัดอ่ะสายเลโทรู้จักอยู่แล้วเนี่ยยังหนูคลาสสิก โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ